สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันนะคะ อย่างที่หนูบอกนะคะ ว่าเดี๋ยวมีพระอีก1 EP นะ ต่อไปนี้นะคะ มีอีก2ถาดนะคะ EP นี้มี2ถาดนะคะ พี่ๆนะ รายการไหนแจ้งราคาได้หนูแจ้งนะคะ ก็พระราคาเบาๆนะคะ พี่ไม่ต้องกลัวนะ ไม่แพงนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตีเหมาแล้วนะคะ ใครสนใจรายการไหนทักเข้ามานะคะ บางรายการนะคะ ก็ถ้าไม่ ถ้าหนูไม่ทราบนะคะ หนูไม่ได้หาข้อมูลก็ขออนุญาตแจ้งเป็นพระไม่ทราบที่นะคะ ก็ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ 0954678770 นะคะ ยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยนะคะ รายการแรกนะคะ เป็นสีงาแกะนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ มาพร้อมนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ ราคาเบาๆบางๆนะคะ วันนี้นะ ใครสนใจรายการไหนทักมาหาน้องยุ้ยนะคะ พี่นะดูพุทธศิลป์นะคะ นี่สวยงามนะคะ แกะด้วยสิ่วนะ แกะมือนะคะ นี่ลวดลายงดงามนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ รายการนี้นะ เดี๋ยวหนูเอา 1,000 บาทนะคะ พี่นะ รายการนี้นะคะ แจ้งเลยราคานะคะ เพราะว่า อันนี้นะคะ หนูซื้อแยกของหนูมาเองนะ แล้วก็ ถ้าพูดตรงๆก็เบียดทุนนะคะ นี่เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ มีรอยจานทั่วองค์นะคะ หนูเอาเพียงแค่ 1,000 บาทนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้ออัปปาก้า มีรอยจานเต็มไปหมดเลยนะคะ พี่นะ หน้าพระคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ยันอักขระชัดเจนนะคะคาบปิ้นนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ วัดบ้านแคนะคะ รายการนี้นะ เป็นเนื้อเงินนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ ด้านข้างนะคะ เราจะเห็นรอยขอบตัดนะคะ เป็นบ้างบ้างนะ นี่ ที่ระลึกนะคะ ในการยกช่อฟ้าศาลานะคะ วัดเดิมบางนะคะ วัดเดิมบาง รายการถัดมานะคะ เป็นตะกรุดนะคะ น้องจำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าเป็นตะกรุดอะไรนะ ขอใส่อนุญาตเป็นตะกรุดไม่ทราบที่แล้วกันนะคะพี่นะ ใส่เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ นี่ดอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ รายการถัดมานะคะ เป็นพระไม่ทราบที่เช่นเดียวกันนะคะ <coughs> ลักษณะนะคะ เป็นไม้แกะนะคะ เป็นไม้แกะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่สุขเนื้อเงินลงยานะคะ รายการนี้ หลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเฒ่านะคะ ขออนุญาตซูมนะคะ ใครปิดพระวันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะส่งให้ทุกรายการนะคะ พี่นะ พี่ท่านไหนที่โทรมาหรือว่าไลน์นะ ใครไลน์เดี๋ยวหนูมีเลขนะ ส่วนใครที่โทรมาหนูแจ้งตรงนี้ว่าจะส่งให้แน่นอนนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็มีมาปิดนะคะ พระ สมเด็จนะคะ แล้วก็พระลีลาหลวงพ่อสวงนะคะ พี่นะ หนูแจ้งตรงนี้เลยนะคะ เผื่อพี่ชมคลิปตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้รายการเป็นเนื้อเงินแท้ลงยานะคะ แหวนนะคะ น้องใส่ไม่ทราบที่นะ จริงๆก็ทราบนะคะ เมื่อวานนี้ยังหาข้อมูลนะ จำไม่ได้แล้วนะคะ ต้องขอประทานอภัยนะ รายการถัดมานะคะ หลวงพ่อลุ่งนะคะ หลวงพ่อลุ่ง เลี่ยมกรอบนะคะ เลี่ยมกรอบนะ ไม่ใช่เงินนะคะ ไม่ใช่เงินนะ เหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะ รายการนี้ เลี่ยมกรอบเปิด หลังนะคะ แต่ปิดหน้านะ ยกซุ้มมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่หน้าพระสวยๆนะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่เป็นลูกค้าท่านใหม่นะ อันนี้รายการนี้นะคะ โสธรกรมตำรวจนะคะ องค์พระเนี่ยเป็นเนื้อเงินแท้นะคะ ต้องแจ้งตรงนี้ก่อนนะ หนูจำได้เมื่อก่อนนู้นหนูเคยได้นะ เนื้อเงินแท้นะ มาพร้อมขายเลี่ยมกรอบทองคำนะ ตอนนั้นขายไปแค่ 6,000 กว่าบาทเองนะ คือโคตรถูกนะบอกเลย ตอนนี้ทอง 50,000 กว่าแล้วนะคะ นี่มีโค้ดเรียบร้อยนะคะพี่นะ มีโค้ดเรียบร้อย พระโสธรกรมตำรวจนะคะ เนื้อเงินแท้นะคะ พระแท้ดูง่าย ใครปิดพระนะคะ เดี๋ยวหนูให้กล่องไปด้วยนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะ กิ่งคลองตะเคียนนะคะ พระกิ่งคลองตะเคียน นี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะชัดเจนมากนะคะสำหรับรายการนี้นะด้านล่างนะคะมียันนะคะมียันอุด้วยนะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตปิด ของแป๊บนึงนะคะ ถ้าอยู่กับหนูจนถึงวันศุกร์นะคะพี่นะลองดูนะคะถ้าอยู่นะคะหนูเก็บไว้ให้นะก็ลองปิดเข้ามานะคะ นี่นะคะรายการนี้นะคะแร่บางไผ่นะคะเลี่ยมกรอบนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเลี่ยมกรอบมาให้ด้วยนะคะราคาพันต้นๆนะคะ พระ ไม่ทราบที่นะคะน่าจะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะ ด้านล่างมีรอยจานนะคะองค์ทองนะคะองค์ทองนะ อยู่ในถาดที่1นะคะเราต้องแจ้งถาดกันนิดนึงนะคะพี่นะ ถาดที่1นะมี2ถาดนะคะ แล้วก็ <coughs> งานจิวเวลรี่นะคะกรอบนะเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโกสิตารามนะคะด้านข้างนะคะเป็นจิวเวลรี่ไม่ลอกไม่ดำนะพี่นะจำนำไม่ได้นะคะห่วงนะ นี่หลังหนุมานนะคะสำหรับรายการนี้นะคะหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะคะ นะ รายการถัดมานะคะเป็นกรอบจิวเวลรี่เช่นเดียวกันนะคะสมเด็จเกศโยนะคะ7ชั้นนะคะอกตันนะคะพี่นะ เนื้อหามวลสารพระนะคะสวยงามเลยทีเดียวนะคะ รูปถ่ายนะคะ หลวงปู่ศรีหรือหลวงปู่ลีเนี่ยนะคะพี่ท่านหนึ่งโทรมาแจ้งน้องนะคะเมื่อวานนี้นะ กรอบเงินนะคะ กรอบเนี่ยเป็นกรอบเงินแท้นะคะพี่นะ รูปถ่ายหลวงพ่อท่านนะคะเลี่ยมกรอบเงินนะคะเมื่อเช้ามีหลวงปู่สุขนะคะอันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ศรีหรือหลวงปู่ลีเนี่ยนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นสร้อยนะคะสร้อยหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่มีรอยจานนะคะจริงๆเปิดได้นะคะพี่นะแต่วันนั้นหนูเปิดแล้วหนูเปิด เคยขายไปเส้นหนึ่งนะคะเคยเจอนะ นี่ไงเปิดได้ นี่มีรอยจานนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นรูปดอกไม้นะคะ สร้อยหลวงพ่อเดิมนะคะนี่ เป็นอีกหนึ่งรายการที่เก่านะเก็บสะสมนะคะพี่นะด้านหลังมีรอยจานนะคะ รายการถัดมานะคะ หนุมานหลวงพ่อสุนนะคะรายการนี้เลี่ยมกรอบกันเหงื่อกันน้ำมาเป็นอย่างดีนะคะไม่ใช่กรอบเงินนะ <coughs> พระหลักร้อยนะคะพี่นะ เล็บนะคะอันนี้เป็นเล็บหมีนะคะตะปบเหยื่อนะ หายากนะคะเล็บหมีนะ เป็นของขลังนะคะ เป็นเครื่องรางของขลังนะคะสำหรับรายการนี้นะ นี่พระพุทธชินราชนะคะนำเสนอจริงๆนะ ได้มาแค่นี้จริงๆพี่รอบแล้ว หนูได้มาองค์หนึ่งสององค์นะเป็นเทาเนื้อทองกับเนื้อทองแดงจะบอกว่าพระสวยมากแล้วก็ไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้วนี่ น้องให้ชมความงามของพระก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดสินกันนะขออนุญาตซูมนี่ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวใครปิดนะคะน้องซีนให้เป็นอย่างดีนะคะไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวหนูใส่ บับเบิ้ลนะคะ ด้านล่างนะคะมีรอยนะต่อโค้ดนะคะพี่นะนี่ พระพุทธชินราชนะคะรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะ <coughs> หน้าพระสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สวยงามมากนะใช้คำว่าสวยงามมากนะโหวิจิตรศิลป์นะคะ วิจิตรศิลป์ รายการถัดมานะคะ เดี๋ยวน้องขอพิมพ์ รายการถัดมานะคะเป็นอันนี้เป็นสามถอดนะคะพี่นะพระพุทธชินราชเช่นเดียวกันนะคะเป็นสามถอดนะ นี่ ตรงนี้เราจะใส่ได้นะคะ รายการนี้เป็นเงินทองนาคนะคะพี่นะ แต่สำหรับเมื่อกี้นะคะ องค์เมื่อกี้นะติดนะคะ ติดนะ หมายถึงว่าเขาเชื่อมติดนะ ถ้าพี่ซื้อไปพี่ไม่อยากถอดก็อาจจะไปหยอดกาวก็ได้นะคะพี่นะ นี่ซุ้มข้างบนนะคะ เป็นนาคนะคะ แล้วก็องค์พระเป็นทองนะคะ ข้างล่างเป็นเงินนะคะ เงินทองนาคนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่น้องบอกนะคะ ก็ เผื่อพี่ท่านไหนนะคะ ซื้อไปนะคะ ปิดบูชาไปนะคะพี่นะ หยอดกาวได้นะคะ พี่นะ หยอดกาวใสนะคะ เพื่อให้ติดกันหรือเราจะไม่หยอดก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสะดวกนะคะ ด้านล่างนะก็จะมีโค้ดนะคะ จากทางวัดนะคะ เขาเรียกสามถอดนะแบบเนี้ย <coughs> รายการถัดมานะคะ เป็นพระตะกรุดนะคะ ไม่ทราบที่นะ ตะกรุดไม่ทราบที่ <coughs> ราคานี้ไม่ลดแล้วนะคะ ถ้าแจ้งราคาไปนะคะ 1,250 บาทนะคะ สำหรับใครปลายทางนะคะ 1,300 นะคะ แจ้งตรงนี้เลยนะคะ หลวงพ่อโสธรนะ รายการนี้เงินทองนาคนะคะ เงินสด เงินโอน 1,250 บาทนะคะ กรอบเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ลอกนะ ไมคอนนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ เป็นเพชรรัสเซียนะคะ อันนี้เป็นคือราคาจัดโปรให้แล้วนะคะ 1,250 บาท ปลายทาง 1,300 นะคะ แจ้งตรงนี้เลยนะคะ ถัดมาเป็นเนื้อเงินนะคะ เป็นพระเนื้อเงินนะ อันนี้ไม่ใช่เงินแท้นะคะพี่นะ ต้องบอกก่อนนะคะ กระไหลเงินนะคะ กระไหลเงิน แต่กรอบนะคะ นี่ กรอบไม่ลอกไม่ดำเช่นเดียวกันนะคะ เป็นกรอบงานจิวเวลรี่นะคะ อย่างดีนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ นี่ พระโสธรกรมตำรวจนะคะ รายการนี้ สวยนะคะ เนี่ยดูแบบคลาสสิกดีนะพี่นะ เหมือนแบบ เราประมาณการว่าทองคำขาวเลยนะ ดูมีราคามากนะ แล้วก็ องค์นี้นะคะ 1,250 สำหรับโอนนะคะ พระเนื้อกระไหลทองนะคะ ขอบเพชรรัสเซีย อันนี้จะราคานี้จัดโปรแล้วนะคะ แจ้งตรงนี้นะ ไม่ลดราคาแล้วนะคะพี่นะ <coughs> นี่ 1,250 นะ ใครไกล ท่านไหนปลายทางนะคะ 1,300 นะคะ ส่วนรายการนี้นะคะ เป็นเนื้อกระไหลเงินนะคะ กรอบนะคะ กรอบเงินแท้นะคะ กรอบเงินแท้นะ หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจนะ มีพี่ท่านนี้นะคะ เก็บนะคะ หนูได้ 2-3 บ้านนะ ไม่ได้บ้านเดียวกันนะคะ อันนี้คนละที่นะ ต้องแจ้งก่อนนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ มีดนะคะ หลวงพ่อเดิม <coughs> ลายเสมาขอประทานอภัยนะคะ ขอประทานอภัยนะ นี่แหนเงินนะคะ แหนเงิน แล้วก็ฝักนะคะ เป็นงานะคะ ลายเสมานะ นี่ เป็นเงินและเป็นงานะคะ เรามาเข้ากันที่ถาดที่2นะคะ พี่นะ แจ้งน้องด้วยนะ ถาดที่2นะคะ EP ช่วงบ่ายถาดที่2นะคะ ก็ให้ดูในภาพรวมก่อนนะคะ ว่ามีพระอะไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ สารพัดดีนะคะ วัดราชนัดดารามนะคะ ปี16นะคะ รายการนี้นะ นี่ มี2องค์นะคะ เนื้อสีเหลืองกับเนื้อสีดำนะคะ ด้านหลังเป็นพระศรีวลีนะคะ ขออนุญาตซูมนะคะ ซูมนะ เราจะได้เห็นพระกันใกล้ๆนะจ๊ะพี่นะ นี่ เดี๋ยวขอตอบลูกค้าแป๊บนึงนะคะ รายการถัดมาองค์ที่2นะคะ สีดำนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อดำนะคะ ราคาเบาๆบางๆนะคะ พี่นะไม่ต้องกลัวนะ ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการนี้ราคาหลักร้อยนะคะ พระองค์แรกเมื่อสักครู่นี่2องค์แรกก็เหมือนกันนะคะ ราคาหลักร้อยนะ พอดีหนูเหมารวมมานะคะ หนูต้องดูราคาทุนด้วยนะคะ จำราคาไม่ได้นะคะ ถัดมานะคะ นี่หลวงพ่อธรรมจักรนะคะ วัดธรรมมูลนะ เนื้อกระไหลทองนะคะ ด้านข้างมีรอยขอบตัดนะคะ แล้วก็รอยประกบนะคะ ชัดเจนมากนะคะ นี่นะคะ ยันอักขระนะคะ ชัดเจนมากนะคะ สวยงามนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหมวกนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหมวกหลวงพ่อเดิม ออกวัดหนองโพนะคะ มีรอยจานด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวน้องจะพลิกไปด้านข้างนะคะ อาจจะไปไว้สักนิดหนึ่งนะคะ พี่นะ เนื่องจากว่าพระค่อนข้างเยอะนะคะ นี่แล้วมีรอยจานอยู่ทั่วองค์นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นห่วงเชื่อมนะพี่นะ ห่วงเชื่อมนะ รายการถัดมานะคะ เนื้อทองนะคะ เนื้อเปียกทอง หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ <coughs> น้องยุ้ยเสียงแหบนะ <coughs> ด้านหลังมีครุฑนะคะ มีครุฑนะ แล้วก็ตัวหนังสือนะ เหมือนชอชอ05นะคะ 05 อันนี้หลวงปู่ทวดเบตงนะคะ หลวงปู่ทวดเบตง ราคาหลักร้อยนะคะ พี่นะ ราคาหลักร้อย ก้นลายเซ็นนะคะ รายการนี้บัวรอบนะคะ บัวรอบก้นลายเซ็นนะคะ หลวงปู่ทวด รายการถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อทองนะคะ อันนี้ไม่ใช่ทองคำแท้นะ ต้องแจ้งตรงนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นพระห้าเบญจภาคีนะคะ ชุดนะคะ พระนี่นะ นางพญา ซุ้มกอ พระสมเด็จนะคะ แล้วก็ ผงสุพรรณนะคะ รายการสุดท้าย มีทั้งหมด5รายการนะคะ อย่างที่น้องบอกนะคะ 5รายการนะ ชุดเบญจภาคีนะคะ อันนี้หลวงพ่ออีนะคะ เนื้อเปียกทองนะคะ เลี่ยมกรอบนะ หน้าพระสวยๆ คมๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิม เสมา8รอบ เนื้อเปียกทองนะคะ เสมา8รอบ หลวงปู่ทิมนะคะ หน้าพระสวยๆ คมๆ แบบนี้เลยนะคะ ราคาเบาๆนะคะ มาพร้อมนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วนะจ๊ะพี่นะ ใครยังไม่มีหลวงปู่ทิมนะคะ รายการเห็ดถัดมานะคะ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ นี่ องค์ที่1นะคะ องค์ที่1นะ ถัดมาเป็นองค์ที่2นะคะ อันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ รายการแรกเป็นเนื้อกระไหลเงินนะคะ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ไข่นะคะ วัดเชิงเลนนะคะ ราคาเบาๆนะพี่นะ ใครสนใจทักทายมาหาน้องยุ้ยนะคะ หลวงปู่ไข่นะ ด้านหลังมีรอยจานด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ของเหรียญนะ เราจะเห็นรอยขอบตัดนะคะ ชัดเจนมากนะคะ พี่นะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เนื้ออัปปาก้านะคะพี่นะ หลวงพ่อกวย ด้านล่างมีรอยจานด้วยนะคะ นี่หลังหนุมานนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ ลายเส้นขอบตัดนะคะ ชัดเจนมากนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ มาพร้อมสิงห์นะคะ มาพร้อมสิงห์นะ <coughs> ใครสนใจทักมานะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะ โสธรกรมตำรวจนะคะ อันนี้กรอบเป็นกรอบไมคอนนะคะ อยู่ในถาดที่2นะ แจ้งด้วยนะคะ อยู่ในถาดที่2นะคะ เนื้อกระไหลเงินนะคะ แต่มีองค์เดียวนะคะ ในถาดที่2นะ กรอบนี้เป็นทองไมคอนนะคะพี่นะ หน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ คมๆลึกๆนะคะ ถัดมาเป็นหนุมานนะคะ หลวงพ่อสุนนะคะ หนุมานหลวงพ่อสุน นี่เลี่ยมกรอบพลาสติกนะ มาเป็นอย่างดีนะคะ แขวนนะ องค์เล็กๆสวยๆนะคะพี่นะ นี่เก็บไว้นะคะ บูชานะ นี่รายการนี้องค์ไม่ใหญ่นะคะพี่นะ ผู้หญิงได้เด็กได้นะ หรือเราจะเก็บไว้ที่บ้านนะคะ ตั้งไว้ในกล่องพระที่เราสะสมนะคะ บอกเลยว่าสวยงามและราคาไม่แรงนะคะ หลวงพ่อแฉ่งวัดบ้านพังนะคะ หลวงพ่อแฉ่งนะ นี่ ขนาดอยู่ในกรอบนะ เรายังเห็นหน้าพระนะคะ คมๆลึกๆสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็อยู่ในกรอบพลาสติกโบราณนะคะ กรอบเก่ามากๆนะคะ เก่ามากๆ บางรายการเนี่ย <coughs> คนเลี่ยมไม่น่าอยู่แล้วนะ พวกกรอบนะคะพี่นะ เจ้าของพระไม่อยู่ก็เยอะนะคะ เอาจริงๆ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เลี่ยมกรอบนะคะ นี่ เลือกสวยๆมาเลย มีตะกรุดด้วยนะคะ อันนี้จัมโบ้รุ่น1นะคะ รุ่น2องค์ทองไม่มีตะกรุดนะคะ รุ่น2หนูก็ยังไม่เห็นมีตะกรุดนะคะ สักองค์นะคะ เนื่องจากวันนั้นลูกค้าโทรมาถามนะคะ อันนี้หลวงพ่อมุ้ยนะคะ เนื้อเปียกทองนะคะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับหลวงพ่อมุ้ยนะ นี่ รายการถัดมานะคะ เป็นปิดตาจัมโบ้2นะคะ เนื้อทองนะคะ รายการนี้นะ ไม่มีตะกรุดนะคะมีลูกค้าท่านหนึ่งถามนะคะ ไม่มีตะกรุดนะแต่จัมโบ้1มีตะกรุดนะคะพี่นะ นี่ใครสนใจนะคะสวยนะคะรายการที่องค์ที่2เนื้อทองเนี่ยสวยนะอันนี้ไม่ได้เป็นงานนะคะนักษัตรหลวงพ่อเดิมนะคะ หลังนางกวักนะคะ นี่นางกวักนะคะด้านหลังเป็นกาบหมากนะ เป็นเส้นๆเลยนะคะนี่ รายการถัดมานะคะหลวงปู่ทวดนะคะเลี่ยมกระเช้านะคะหลวงปู่ทวด ราคาหลักร้อยนะคะราคาแบ่งปันนะพี่ทักมานะคะ เดี๋ยวน้องแจ้งราคาให้นะคะราคาเบาๆนะ ราคาหลักร้อยนะคะ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดอันนี้เลี่ยมกรอบเงินนะคะพี่นะอันนี้กรอบเงินแท้นะคะ <coughs> เมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่เงินนะคะต้องแจ้งก่อนนะ <coughs> หลวงพ่อเงินนะคะเลี่ยมกระเช้านะคะรายการนี้เป็นเลี่ยมกระเช้านี่หลวงพ่อเดิมนะคะ เห็นอยู่ว่าเป็นหลวงพ่อเดิมนะด้านล่างมีรอยจานนะบอกหลวงพ่อเงินนะน้องยุ้ยนี่หน้าตีนะ เลี่ยมกระเช้าเงินนะคะนี่หน้าพระสวยๆนะคะหลวงพ่อเดิมกระเช้าเงิน อันนี้นะคะผงของขวัญปากน้ำนะคะมีนะคะเลี่ยมกรอบเงินด้วยนะคะแล้วก็เลี่ยมกรอบพลาสติกมาอีก1ชั้นนะคะพี่ด้านหลังเป็นเงินนะคะเงินแท้นะคะต้องแจ้งตรงนี้ก่อนนะนี่ให้ชมหน้าพระก่อนนะคะ พระสวยๆแบบนี้เลยคลาสสิกนะ นี่หลวงพ่อเงินนะคะ เลี่ยมนะคะ อันนี้พิมพ์นิยมนะคะพิมพ์นิยม B นะคะพี่นะกรอบเนี่ยเป็นกรอบเงินแท้นะคะพี่นะ กรอบเงินแท้นะคะ หลวงพ่อเดิมแท้ดูง่ายเลยนะคะพิมพ์นิยม B นี่ ลวดลายจีวรสังคตินะคะจีวรนะแทงขึ้นชิดสังคติแล้วก็ด้านหน้าพระนะคะมีนี่สาสนิมนะคะขึ้นนะคะ ขี้ตะกันขึ้นนะคะรายการสุดท้ายแล้วนะคะ เอาบอกจริงนะหนูจำราคาทุนไม่ได้นะมีลูกค้ามาจำไว้นะใครอยากได้เท่าไหร่นะใส่มาให้หนูนะขอพันนิดๆแล้วกันนะพี่อ่ะ หนูขอ1,500แล้วกันรายการนี้นะหนูเชื่อว่าน่าจะขาดทุนนะไม่เป็นไร เปิดไปที่1,500นะคะราคาขายนะไม่ใช่ราคาเปิดนะคะสมเด็จเกศชโย7ชั้นอกตลอดนะคะ อกตันนะคะรายการนี้ 1,500 บาทนะคะท้ายคลิปเหมือนเดิมนะชมช่องทางการติดต่อนะคะยุ้ยพระบ้านแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้เบอร์โทรแล้วก็ ID Line 0954678770นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ปิดพระนะหนูส่งให้เลยเย็นนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้นะคะวันศุกร์พระยังอยู่กับหนูอีก1วันนะคะก็เผื่อพรุ่งนี้นะคะใครเราสอบถามมาก็ได้นะคะพี่นะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ